สวัสดีจ้า สวัสดียามบ่ายๆของวันเสาร์นะคะเนาะ มื้อนี้แม่ค้านัดหมายกันว่าจะมาเจอกัน 4 โมงนะคะ ตอนนี้ถ่ายวิดีโออีกประมาณ 15 นาทีจะถึง 4 โมงจ้า นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ สงสัยจะเป็นอุปสรรคในวันนี้นะคะ นี่ ฝนมาแล้วค่ะ ตั้งเค้ามาแล้วจ้ะ เห็นบ่ ลองดูจ้ะ ลมวีวีมาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ แล้วก็ทางนั้นก็มีจ้ะ ทางนั้นก็มาจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวคือสิมาตามนัดบ่ได้นะจ้ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ฝนหยุดตกนะคะ อาจจะเจอกันนะคะ หรือไม่ก็เป็นพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อ แม่ค้าผิดนัดเด้อจ้า นี่ มาแล้ว ครึ้มเบิดเลยจ้ะ นี่คันฝนตกก็ไล่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ฝนฟ้าเนาะค่ะ เห็นบ่ แปวขึ้นมาอยู่สูงๆเพื่อหยังวะติว่า เพื่ออยากให้เห็นว่า บรรยากาศณตอนนี้คือตั้งเค้าจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แม่ค้าผิดนัดเด้อจ้า เอาเป็นมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นยามมื้อเช้าเนาะจ้า นี่ ให้ดูสวนสวยๆด้วยจ้ะ แล้วก็เห็นฝนตั้งเค้านำจ้ะ นี่คือเหตุผลที่แม่ค้าไม่ได้มานะจ๊ะ ขอโทษหลายๆจ้า ให้ดูสวนสวยๆด้วยนะคะ อันนี้พ่อใหญ่อัปเกรดด้วย มา ลงมาข้างล่าง แป๊วขึ้นไปเทิงอัน เมื่อกี้ว่ายัง นี่ค่ะ อัปเกรดค่ะ อัปเกรดพ่อใหญ่นิดนึงก่อน นี่ค่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ก็จัดนั่นจัดนี่จ้ะ เพื่อให้สวยงาม สวยจ้างามตางามใจนะคะเนาะ แล้วก็ ฝนฟ้า โอ้ย เบิ่งดูจ้ะ อุปสรรคนะ เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ ลมมาบีบีแล้วก็มาแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ มืดไปเบิดเด้อจ้ะเด้อ นี่ ทางนั้นตกแล้วเด้อจ้ะ ทางเขาสวนกวาง ทางนั้นตกแล้วจ้ะ เห็นบ่ พุ่นนะจ้ะ มืดไปเบิดเด้อจ้ะ เห็นบ่ ทางนั้นน่ะ ผักบุ้งลอยฟ้าพ่อใหญ่งามงามจ้ะ สิเก็บกินกับตำบักหุ่งอยู่ <laughs> โอ้ย
If anyone wants to know if Morning Glory in a bucket
อือฮึ
on an English bracket works,
อ่าฮะ
the answer is
Yes
definitely.
อ่าฮะ จ้า นี่จ้ะ สิเก็บกินกับตำบักหุ่ง นี่คือหนทาง
It works a lot.
อืม
You can eat this, can't you?
<laughs> Yeah.
Now I'm going to grow it in the bucket.
<laughs> นี่ค่ะเห็นบ่จ้ะมืดไปเบิดเด้อจ้ะเด้อเห็นบ่แค่น้อยก็มาจ้ะวีวีมาแล้วโอ้ย
Can we just say we planted our what is it? A nasty,
กระบองเพชร
nasty spirit tree to catch everyone
เอาไว้ข้างนอกนะคะเนาะ
before it goes in the house. I've had a few
เพื่อจะป้องกันอะไรที่ไม่ดีหลายๆอย่างเข้าไปในบ้านว่าซั่นว่านี่จ้ะ
yeah, look at it. I'll show you the goosebumps.
อือฮึ
All the hairs on my arms are standing up.
อือฮึ
Proper standing up. I've had a few funny dreams since we put this tree here
อ่าฮะ
about things trying to get in the house and they can't get in.
อ่าฮะ ยะ
Oh, I've got a cold shiver.
<laughs>
Oh, all the hairs on my arms standing up.
นี่แหละจ้ะแป๋วมาบอกนะคะเนาะว่าทำไมแป๋วถึงมา live stream ไม่ได้มานัดหมายไม่ได้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ บ้านแป๋วนะคะเนาะผู้ใดมาบ่ถึงนะจ้ะเนาะนี่ค่ะ วิ่งเข้ามาประมาณ1
Life is leaving home.
นาทีนะคะ ก็ถึงบ้าน แป๋วทางซ้ายมือเลยจ้าถ้าเกิด
Sun's leaving home. Bye.
มาจากทางกุมภา วาอุดรนะจ๊ะเนาะ
Have a nice day.
ถ้าเกิดมาทางขอนแก่นก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยค่ะ ถึงร้านขายสังกะสีหน้าบ้านจ้า
Have you showed them our you gonna show them? You're not going to show them our swim pool?
<laughs> Swimming pool โอ้ย
Our gate post
อ่าฮะ
is filled in
อ่าฮะ
and is now our temporary swimming pool when it rains.
<laughs> นี่ค่ะ อัปเกรดนิดนึงนะคะเนาะอันใดก็ยากยากแต่น้ำฝนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าฝนเนาะจ้านี่อันนี้ก็ของหน้าบ้านเนาะบักเขียก็เริ่มใหญ่แล้วจ้าบักเขียก็เริ่มนี่จะหน่อยก็ได้เก็บกินจ้าบักเขียนี่บักเขียเปาะบักเขียเปาะบักเขียลายแล้วก็นี่เห็นป่ะจ้าแล้วก็บักเขียนี่เดี๋ยวก็ได้เก็บกินแล้วจ้าลูกใหญ่
We like to do traditional Thai things, don't we?
อือฮึ
So we have all tins of paint. One with a desert rose in,
อ่าฮะ
one with shallot.
ชะเลาะหอม หอม
And being traditional to Thailand,
อือฮึ
right?
อือ
Because everywhere we go, there's still Christmas.
Take a lease out
Everywhere we go, there's people don't put the Christmas decorations away.
near your hand. อือฮึ
So to be traditional, we have a Christmas snowman duck.
บ่แม่นดอก
You gotta be traditional Thai and not put your Christmas decorations away.
อือ ฮึ
There we go. And there's me. And we do have fish in, and as you can see.
ปลาหางนกยูงจ้ะปล่อยปลาหางนกยูงเนาะเพื่อจะได้ให้เขากินลูกน้ำเนาะจ้ะ
And I think the starfish has fell in love with the frog, because look at the way the starfish is looking at the frog.
<laughs>
Strange combination, but
อือฮึ
it might work.
อือฮึ โอเค มุมนี้ก็จะเป็นผักเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ อันนี้คือแหนแดงจ้า นี่แหน แดง
Doing very well.
แหนแดงจะเป็นอาหารให้ปลา แล้วก็อาหารให้ไก่ให้เป็ดก็สิดีจ้ะ อันนี้
Oh, nothing to do with our dogs. Our dogs are well trained now.
อืม
I'll explain them later. Hang on there. Do you want me to? Right, we went for a different approach this time.
อือฮึ
Right, we put a full bag of cow poop
อือฮึ
and then we covered it with 2 inches of soil. And if you look, it's gonna make a liar out of me now.
อือฮึ
Bubbles. Ah, bubbles, please.
โอเค Just tell what happened but for
Yeah. The cow poo is gassing off, as you can see,
อือฮึ อือฮึ
and the Nedang is loving it.
อือฮึแหนแดงคืออาหารของปลานะคะ แล้วก็หมู่แป๋วก็สิขยายพันธุ์เรื่อยๆจ้ะแป๋วเคยไป2 ปีกว่าที่แล้วแป๋วเคยไปเอานำไอ้เพิ่นอยู่ทางอุดรเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ว่ามาเอาเลยไปเอาพันธุ์มาจ้ะ
Tell tip.
บัดนี้งั้นบัดนี้อันนั้นแป๋วก็เลยมาอันนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าจะเป็นอาหารไก่อาหารไก่อาหารเป็ดอาหารปลาได้สุดยอดมากค่ะวิตามินเลิศว่าซั่นว่านี่ค่ะแหนแดงเนาะเขาเจ้าเอิ้นแหนแดงเนาะแล้วก็
Tell tip.
เนี่ย
See these flowers?
อือฮึ
They look lovely.
อะฮะ
If you try and smell them, the petals are like needles. I've just hurt my nose. Don't smell them flowers.
โอเค I gotta go that way for look the morning glory.
Okay, I'm in the way then. Liba, we're in the way.
อือฮึ
Come on, let's go.
อือฮึอ้าว Hurt yourself than you
Liba, come on, let's go. We're in the way.
อืมโอเคค่ะมาดูมุมนี้ค่ะอันนี้ก็แหนแดงเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็นี่ผักบุ้งคือกันจ้าผักบุ้งนี่แล้วก็พ่อใหญ่ก็ปลูกดอกไม้นำอีหยังว่าตินี่จ้ะตะไคร้จ้ะเฮ็ดไปซุแนวนี่จ้ะผักบุ้งกำลังเริ่มงอกเนาะค่ะเนาะแล้วก็แปรผักอยู่จักสิได้กินบ่ได้กินจ้าเบิ่งดูจ้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจ้ะสวนก็มีทางย่างเนาะค่ะเนาะทางเดินนะคะมุมพ่อใหญ่นั่งเล่น <laughs> แล้วก็นี่ประมาณนี้นะคะย้ายแล้วเด้อค่ะเด้อย้ายแล้วจ้าต้นอันหน่อไม้เนาะค่ะเนาะแป๋วย้ายไปหลังบ้านจ้าแล้วก็เอาต้นกล้วยมาแทนว่าซั่นว่าพ่อใหญ่อยากได้ต้นกล้วยก็เลยเอาต้นกล้วยมาแทนโอเคต้นกล้วยก็ต้นกล้วยว่าซั่นว่าผักบุ้งอยู่นี่ก็
We've upgraded to 2 bananas,
อือฮึ yeah
and we're giving this a go. Your mum planted thousands of these. Well, I've over
ต้นกระเจี๊ยบ
Your mum's planted literally hundreds of these.
อือฮึ
So we've dug one up because the flowers on them are gorgeous.
อือฮึอืม
We've got an extension.
นี่สำหรับ นี่ค่ะ
For our paper tree, because
ดอกกระดาษเนาะค่ะเนาะ
it's outgrown its sticks.
เดี๋ยวก็แป๋วก็สิเพิ่มขึ้นไปเฮ็ดขึ้นไปจ้ะดอกทานตะวันก็สวยๆนะคะ นี่
And have you seen this one?
ทานตะวัน No, I could walk down there. I could show this.
Oh, well, you need to be careful because
นี่ค่ะ ดอกทาน Honey, you gonna need to put the stick on the sunflower. Yeah, look at that.
I know, I know, I know. It's on
It's very heavy. <laughs> บังดูจ้ะ
the
อันนั้นฝนตกแล้วที่นี่ก็หนักดอกเนาะค่ะเนาะแล้วงอแล้วงอกอยู่บังดูบังดูจ้าผักไออันนั้นใบกะเพราแป๋วจ้าบังดูถูกกิน ถูกแมลงกินเดี๋ยวแบบฉีดยาแล้วจ้าฉีดยายังวะติยาฮอร์โมนสำหรับบ้านๆจ้ะไม่มีอันตรายอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นจ้ะนี่ แล้วก็นี่
Our papaya has gone mad.
แล้วก็มีต้นสาคูจ้าของพี่น้องยาวเอามาให้นะ is for พี่น้องยาว bring ต้นสาคูค่ะ พี่น้องยาวบังดูงามนะจ้า แล้วก็ต้นบักแข้งค่ะ บักแข้งบักเขีย
The papaya have actually gone mad.
หลาย แนวจ้ะแล้วก็มีมะละกอด้วยนะคะ นี่สามต้นใหญ่อยู่นี่เนาะบักฮุงเนาะเดี๋ยวก็จะเอามาปลูกเพิ่มแล้วจ้ะแล้วก็นี่ สวยงาม ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนเนาะ
And before you go anywhere, can we just show everyone our traditional Thailand deck chair? You seen it?
What?
Our Thailand deck chair.
What Thailand that here?
Traditional Thailand deck chair. Very comfortable.
อืม
Actually, very comfortable.
โอเค
Carry on.
See you later.
Bye.
นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็บักพริก แล้วก็ผักแป๋วก็กำลังงามเนาะจ้า
Show them going in, show them the flower.
ภูมิใจใน โอ้ เดี๋ยวแป๋วลืมจ้ะแป๋วลืมทางเข้านะคะ เป็นทางเข้าที่เดินเข้าไป นี่ ดอกไม้พ่อใหญ่เพิ่นมักหลาย นี่จ้ะ มักเบิดซุดอกละจ้ะ นี่ อันนี้คือต้นอะไรคะ ใครรู้บอกหน่อยบังดูถืกแมงกินจ้ะบังดูถืกกินคักกินแน่หัวแต่เอายาเฮ็ดยาสีดจ้ะบังดู แล้วก็นี่ค่ะแม่นต้นบันไดสวรรค์บ่จ้ะถ้าแม่นก็บอกได้เด้อจ้ะเด้อมึงดูเราจำบ่ได้จ้ะพ่อใหญ่เคยซื้อไว้เที่ยหนึ่งแล้วที่นี่2 ปีกว่าที่แล้วจ้ะแล้วก็กลับมายายก็พยายามแบบรักษาไว้ให้จักมันหยังแหน่จ้ะก็เลยแบบจำบ่ได้เลย หลายคักหลายแล้วก็นี่ดอกไม้สวยๆค่ะ เบิ่งมัน5 นาทีพ่อใหญ่เบิ่งดูงามคักบ่ท่วมหัวแป๋วแล้ว <laughs> เบิ่งดูจ้ะงามหลาย แล้วก็อ้อยก็กำลังงามจ้ะนี่ อ้อยเพิ่นบักแข้งท่วมบักฮุงงามหลายก็อันผักอีตู่จ้ะผักนางรักนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะกล้วยค่ะกล้วยกล้วยกล้วยเฮ็ดไปซะละเนาะจ้ะเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆของคน ผู้ใดมักปลูกก็สิมีความสุขจ้ะได้คันได้ปลูกอันดอกไม้คันได้ย่างชมดอกไม้ยามมื้อเช้ายามชมผักชมดอกไม้ของเจ้าของนี่จะมีความสุขค่ะเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขได้กินฝีมือเจ้าของแฮ่งมีความสุขหลายจ้ะนี่ผักแป๋วก็กำลังงามจ้ะแป๋วสิได้แยกออกนะจ้ะเนาะเบิ่งดูแน่นกันเอียดเลยบัดนี้แป๋วสิได้แยกออกนี่อันนี้ต้นขมิ้นนะคะพี่น้องเยาเอามาให้จ้ะแป๋วก็ปลูกดูจ้ะได้มี4-5หน่ออยู่เด้อ
And
จ้ะเนาะอันนี้
Princess,
yeah
would you like to just pack off a little so I can sit down? I'd like to speak to you. Remember, we nearly got divorced. Do you remember?
Yeah วอ
Because I kept asking you the time and you were always too busy to look.
อือฮึ อือฮึ
Have you showed people we solved the problem?
<laughs> นี่จ้ะนาฬิกาจ้ะพ่อใหญ่เที่ยวถามแปลว่าเอ้ยจักโมงจักยามแล้วว่าซั่นว่าเบิ่งโลดจ้ะบ่ได้ถามยากบัดนี้
We know the time, the temperature and the
นี่จ้ะ แป๋วบอกเมื่อกี้ว่า 15 นาทีจะถึง4
humidity.
โมงเย็นนะคะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะนี่ประมาณ10 นาทีจะ4 โมงจ้ะฝนก็สิมาจ้ะแป๋วก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดนะคะเนาะเพราะว่านัดกัน4 โมงเย็นเนาะนี่ค่ะ
Here come the kids. Hello, kids.
ผักแป๋ว
Don't be licking me.
ผักแป๋วถูกรบกวนด้วยแมลงเพลี้ยนะคะเนาะแป๋วก็สีดเทส
Up, up.
ฉีดยา
Stop licking me. Up. You're not listening.
ตะไคร้กับบัก พริกก็กำลังงามจ้ะข้างหลังเนาะมึงดูจ้ะกำลังเป็นดอก
Sit down.
จ้ะ
Liva, don't you start doing what she does,
แล้วก็ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ซื้อมาจากไอ้พี่น้องเย้าเอามาฝากเนาะค่ะประมาณนี้เลยนะคะโอเคจ้าแค่นี้นะคะเด้ออัปเดตนะคะแล้วก็บอกนะคะแล้วว่า
because she's going to get in trouble. What? What? Look,
ทำไมไม่มาตามนัดนะคะ
have you seen Liva? She wants me to scratch your belly. Do you want me to scratch your belly? Will you stop licking me? Have a word with her, will you? Silla. God, Scilla's never been any different since she left that cabin.
<laughs> โอเคจ้าแค่นี้ละจ้าบายเด้อค่ะเด้อไม่ว่ากันเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดฝนไม่ตกนะคะบางทีอาจจะมาตอนเย็นๆจ้าโอเคจ้าบา ย
Do people know about your coffee shop?
No.
Oh, say nothing then. Bye.